สงบสวัสดีครับ ท่านสงบศรีอ่อนที่เคารพรักและคิดถึงเสมอ
สวัสดีครับพี่วินัย
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ มีโอกาสได้คุยกันในช่วงเช้า เพราะ ตาวินัยก็กำลังศึกษาในการบันทึกเสียงเพื่อจะนำเสียงกล่าวธรรมนำสุขของท่านสงบศรีอ่อนนี้ออกไปเผยแพร่แด่มวลมนุษยชาติ ที่ให้ใครได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความปล่อยแล้ววางได้กับชีวิตในเรื่องของความทุกข์นั่นเองครับ ทุกวันนี้เวลาที่สิ่งที่ท่านรู้สึกเป็นทุกข์นี่ท่านทำยังไงโดยไม่ทุกข์ครับท่านสงบครับ
อืมต้องเรียนรู้เข้าไปเรียนรู้เรื่องทุกข์เราก็ไปเรียนรู้กับทุกข์ให้เข้าใจให้เข้าใจว่าอะไรคือทุกข์
ครับ ครับ
ให้ต้องทุกข์ให้ท่องแท้ให้เห็นเมื่อเรารู้ว่าอ๋อนี่คือทุกข์เราก็เข้าใจในทุกข์เราก็ไม่ไปกับทุกข์
ครับท่าน
เราก็กับความจริงอยู่กับความเป็นจริงทุกข์สุขก็เป็นทุกข์ทั้งสุขทั้งทุกข์บางคนไม่ชอบความทุกข์แล้วจะแสวงหาความสุขอันนี้ก็ยังผิดประเด็นอยู่เพราะยังหาแสวงหาความสุขก็ถือว่ายังเป็นทุกข์ในการหาบางคนไม่ชอบคำนินทากล่าวร้ายชอบคำสรรเสริญเยินยอชื่นชมก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดีเห็นไหม
ครับ ครับท่าน
ทั้งสองอย่างนี้เป็นทุกข์ทั้งหมดเลยดังนั้นความละเอียดอ่อนของการที่เข้าใจผิดเนี่ยไปเกลียดสิ่งหนึ่งไปรักสิ่งหนึ่งเราวางสิ่งไม่ชอบสิ่งหนึ่งและไปยึดสิ่งหนึ่งก็ไม่ต่างอะไรค่าเท่ากันทั้งสองข้างดังนั้นการเรียนรู้สภาวะของการฝึกจิตเราต้องเรียนรู้ทั้งสองข้างอย่าไปเพลิดเพลินชื่นชมในการชื่นชมสรรเสริญจนกระทั่งผิดเป้าไปเพราะยึดสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์แต่ภาวะทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดังนั้นอันตรายมากถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ส่วนใหญ่จะไปหลงยึดยึดในอัตตายึดในทิฏฐิของตนเองว่าใช่ว่าถูกนี่กลายเป็นยึดวางตรงนี้ไปยึดตรงโน้นก็เป็นทุกข์อยู่ร่ำไปดังนั้นอย่าเป็นทำความเข้าใจให้รู้ทั้งสองข้างนะทั้งสุขทั้งทุกข์ยึดถือไม่ได้
ครับท่าน
ทำอย่างไรก็ทำจิตให้เข้าใจสภาวะตามความเป็นจริง สภาวะที่เกิดขึ้นนั้นจากคลื่นอารมณ์ ที่เข้ามากระทบนั่นเองเข้ามากระทบกับสัมผัสกับจิตใจ แล้วทำให้กิเลสตัณหาอุปาทาน แล้วเกิดเวทนาขึ้นมาเกิดความ เวทนาสุขทุกข์ชอบใจไม่ชอบใจแล้วก็เกิดตัณหาอุปาทานวิ่งตามหา ลากวันทั้งวันในขณะที่สิ่ง ทั้งหลายทั้งปวงเรา ไม่มีอะไรเลยที่ไม่เกิดดับ ดังนั้นต้องเรียนรู้ตรงนี้ เมื่อเรียนรู้เข้าใจในสังขารขันธ์ มีอยู่ห้ากองรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างถูกต้องสอดคล้อง ส่งรูปไปตามลำดับแล้วก็เกิด วนเวียนอยู่ในวัฏฏะตรงนี้ทำให้เกิดกรรมเกิดกิเลสเกิดวิบากหมุนเวียนไป ไม่รู้จักสิ้น ดังนั้นเมื่อไรเราสามารถเข้าใจวัฏฏะตรงนี้ได้ตัดผัสสะตัดความ กระทบได้จิตเป็นกลางเฉยๆไม่กระทบกับสิ่งไม่เข้าไปเป็นไม่เข้าไป ยึด ก็จะอิสระจะหลุดออกจากสภาวะอารมณ์ทั้งปวงเพียงแค่รู้ผ่านไปรู้ผ่านไปหาใช่ตัวตนเราเขาไม่ ทำความเข้าใจตรงนี้ละเอียดอย่างแยบยลด้วยความเพียรด้วยมีสติสัมปชัญญะ ให้มีอยู่ทุกขณะทุกขณะ นะอย่าเผลอเรอเผลอเรอเมื่อไหร่ก็กลายเป็นหลงทันที ถ้าเผลอเรอ ขาดสติเมื่อไหร่ ก็ถือว่าเหมือนกับคนที่ตายแล้วนั่นเอง ดังนั้นสติสัมปชัญญะนี่จำเป็นจะต้องให้มีคุยใกล้อยู่ใกล้อยู่อยู่ตลอดเวลาให้ระลึกได้อยู่ตลอดเวลา นี่แหละเขาจะทำงานของเขาโดย อัตโนมัติ เราก็ต้องพยายามฝึกนะฝึกฝืน เมื่อสติสัมปชัญญะมีพลังขึ้นมาธรรมะข้ออื่นๆก็จะเข้ามาหมดมรรคผลมรรคผลมรรคผลตามลำดับ ดังนั้นทำความเข้าใจตรงนี้แต่เอาพื้นฐานให้ได้ก่อน นะไม่ว่าใจจะไปไหนจะคิดอะไรจะวิ่งไปไหน ก็ต้องให้มีสติระลึกรู้ไว้อย่าให้หลุดบ่อยอย่าให้เผลอบ่อยอย่าให้ไหลไปตามอารมณ์ แต่ดูอารมณ์รู้อารมณ์เห็นอารมณ์ จิตเป็นอะไรก็เห็นจิตเกิดอะไรก็เห็นนี่แหละเราจะเรียกว่าการปฏิบัติ การปฏิบัติอยู่ตรงนี้ตรงที่ตามดูจิตรักษาจิตเฝ้าดูจิตให้ดีให้เห็นทุกขณะทุกขณะ จนกระทั่งว่าจิตไปไหนก็รู้จิตอยู่ตรงไหนก็รู้จนกระทั่งว่าจิต อยู่ในอำนาจของเราได้ไม่ส สันทรายไม่คุ้นเคว้อ เขาจะทำหน้าที่ของเขาไปตาม เรื่องของเขาเราก็ไม่ทุกข์เพราะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่เป็นของเราสภาวะ สังขารปรุงแต่งเท่านั้นเองสังขารวิญญาณเวทนา เขาทำงานอย่างนี้ ดังนั้นมโนจิตมโนวิญญาณก็เป็นอันเดียวกัน
ครับท่าน
เราก็ต้องพยายามพยายามรู้จนกระทั่งว่าเกิดปัญญาปัญญาทัศนะญาณทัศนะเกิดมา จนเห็นแจ้งเห็นชัดเจน เห็นชัดเจนแล้วก็เราจะไม่มีความทุกข์ใดๆเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์เราได้ เพราะว่าตรงนั้นเราก็คืนกลับไปให้หน้าที่เขาทำงานของเขา เราลองนึกดูที่ว่าใครจะทำอะไรได้บ้างเมื่อไม่รวมตัวกันในอารมณ์ เราไม่ไปเป็นความคิดความคิดไม่ใช่เราแล้ว แล้วใครจะมาเป็นตัวเราไม่ เราก็ดูไปสภาวะสิ่งถูกรู้กับสิ่งที่รู้ให้เห็นไปทั้งสองอย่างนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมด ดูร้อนๆลึกๆเข้าไปหลายหลายรอบดูเข้าไปตรงไหนดูไว้สุดสายถามตัวเองดูบ่อยๆว่า อันนี้คืออะไรนี่คือตัวเราหรือนี่คืออะไรสภาวะรู้นี้เป็นใคร ถามไปเขาหาคำตอบไม่ได้ เขาก็จะรู้ของเขาเองแล้วนี้โดยที่ไม่มีคนรู้เข้าไปเมื่อไรเราไม่มีอยู่ในความรู้เป็นรู้ตื่นเบิกบานอิสระ เมื่อนั้นก็ไม่มีคนที่จะเป็นทุกข์ แต่เมื่อไรเราจะมีรู้อยู่สภาวะเราเข้าไปเป็นผู้รู้อยู่เราเห็นเรารู้เราทำเรารู้กันเราเก่งเราคิดเราดีเราเก่งกว่าอะไรก็ตามนี่คือสภาวะตัวเราทั้งนั้น จึงได้เกิดปัญหาเข้ามาโดยที่ ความหลงรู้เนี่ยอันตรายมาก ถ้าหลงรู้ว่าเราเป็นผู้รู้เราเข้าใจธรรมะ เราไปยึดสภาวะแห่งธาตุรู้ไว้เนี่ยสภาวะแห่งความรู้ไว้เนี่ยเราก็จะยังสลัดไม่ได้ก็ยังมี คนทุกข์อยู่เพราะยังมีเราเป็นผู้รู้อยู่นึกภาพไปดีนะตรงนี้
ครับ
ต้องดังนั้นดูร้อนไปร้อนมาดูให้ดีถามให้สุดสายว่าไหนใครรู้เมื่อถามไปไม่มีคนรู้ เขารู้ตามธรรมชาติเขาเองเขาเรียกว่าญาณทัศนะเกิด อาจจะญาณทัศนะจะเป็นปัญญาที่ฉลาด เขาตัดสินใจเองโดยเราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยเขาจะมองเห็นอะไรกุศลอะไรอกุศลอะไรควรอยู่อะไรควรว่างอะไร เขาจะเข้าใจหมดเขาจะเป็นผู้ที่ตอบปัญหาเราได้อย่างจะแจ้งโดยที่เราไม่ต้องไปมีความคิดเมื่อไรเราเข้าไปคิดไปนึกเมื่อนั้นยังเป็นตัวเราตลอดเวลา เราอ่านเรารู้เราเก่งเราทำอะไรมีเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอ่านั่นแหละเป็นตัวหลงที่น่ากลัวที่สุด เป็นตัวหลงรู้หลงคิด หลงทั้งหมดนั่นแหละอันตรายมากแล้วก็ คลายยากถอนยาก ตัวนี้ทำให้ คนหลงมามากต่อมากนัก แล้วยากที่จะละเพราะยังไม่เห็นชัดเจนว่าอะไรรู้อะไรเห็นอะไรเข้าใจ ยังมีผู้รู้ดังนั้นเราต้องพยายามเข้าใจให้ถึงที่สุดของสภาวะแห่งความรู้ ว่าอะไรรู้แล้วเมื่อไรเข้าไปเจาะลึกย้อนไปย้อนไปจนไม่มีใครรู้ เป็นสภาวะธรรมชาติเท่านั้นที่ตื่นอยู่ ตามธรรมชาติเท่านั้นเนี่ยก็จะไม่มีความทุกข์เข้ามาแทรกแซงได้ นะตรงนี้ละเอียดมากนะละเอียดมากจิตของเราก็จะเวียนอยู่ หาสถานที่ตั้งหาสถานที่ตั้งแล้วก็วางวางเสร็จก็เกิดปิติเกิดสุขเกิดอารมณ์เดียวเกิดนิ่งเอกัคคตานี่วิวัฒนาการของจิตเขาจะสมานอยู่อย่างนี้ ดังนั้นเราก็ดูไปเรื่อยๆดูให้เห็นแล้วก็เข้าทำให้เป็นวสีทำให้ชำนาญ นะอยู่ตรงไหนทันตรงนั้นเห็นตรงไหนเกิดตรงนั้นดับตรงไหนเกิดตรงนั้นดับเห็นไปเรื่อยๆเราก็จะไม่มีใครเกิดไม่มีใครดับ เราก็จะไม่ทุกข์เองนะครับเมื่อไรเห็นสภาวะอารมณ์ทุกอย่างเกิดดับเกิดดับ ก็จะใจเข้าไปยึด ถือมั่นก็จะไม่มีความทุกข์ ประมาณนี้ครับอาจารย์วินัย
ครับ ขอบคุณครับ ก่อนอนุโมทนาสาธุ หาก ผู้ได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้นำ มา ปฏิบัติ หากว่าเกิดความเข้าใจก็จะยิ่ง สำลิดผลได้อย่างแน่นอน คือสรุปแล้วอยู่ที่สติใช่ไหมครับ เบื้องต้นเนี่ย
ครับ สติสัมปชัญญะคือหัวใจของธรรมทั้งปวง เหมือนกับรอยเท้าสัตว์
สติสัมปชัญญะนะ สติสัมปชัญญะ
รอยเท้าสัตว์ใหญ่น้อยลงในรอยเท้าช้างฉันใดธรรมะทั้งปวงก็ลงในสติสัมปชัญญะหรือความไม่ประมาทนั่นเองถ้าเมื่อไรสติสัมปชัญญะขาดก็เป็นผู้ที่ประมาทถือว่าเป็นผู้ที่ตายอยู่แล้ว ถ้าเมื่อมีสติสัมปชัญญะนั่นแหละเป็นผู้ตื่นรู้เบิกบานครับจาวินัย
ลืม ลืมลืมตัวก็ขาดสติเลยเนาะ
ใช่ขาดสติก็เท่ากับประมาท
ครับ
อัปปมาโทมัจจุโนปะทังผู้ที่ประมาทก็คือเหมือนกับคนที่ตายแล้วครับ
อะ อะไร อะไรมัจจุโนปทังนะ
อัปปมาโทมัจจุโนปะทัง
อัปปมาโทมัจจุโนปทัง จำเอาไว้ อัปปมาโท อัปปมาโทมัจจุโนปะ
แต่คือให้มากทำให้มากก็คือจะสติสัมปชัญญะยิ่งมีสติมากเท่าไหร่ยิ่งเข้าใกล้ธรรมะยิ่งเข้าใกล้ความเป็นสภาวะแห่งการดับทุกข์ได้เท่านั้น
ทัง ครับ
นะครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับท่านสงบศรีอ่อนที่เคารพ
สาธุครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็สนทนาธรรมกันใหม่นะครับ
ครับสาธุครับสาธุอนุโมทนา
ครับ ครับสวัสดีครับอนุโมทนา
ครับ